คณิตศาสตร์ควรเก็บยังไงดี 3 ความลับจับคะแนน ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีน้องๆเนี่ยทักแชทมาหาพี่ครับเยอะเลยนะมาสอบถามว่าคณิตศาสตร์ครับควรจะเก็บอย่างไรดีนะผมอยู่ม.6 แล้วนะครับมันจะเก็บทันไหมนะครับไหนจะต้องเก็บวิชาอื่น แล้วคณิตศาสตร์ก็สูตรเยอะเหลือเกินมีหลายบทเหลือเกินเนี่ยผมจะทำมันได้ทันหรือเปล่านะครับพี่ก็จะบอกน้องๆไปทุกๆ คนเลยนะครับว่าน้องเนี่ยทันแน่นอน แต่ถ้าเกิดน้องนะครับรู้ความลับของพี่นะครับที่พี่จะบอกต่อไปเนี่ยนะครับต่อให้น้องเหลือเวลาอีก 2 เดือนหรือ 3 เดือนครับน้องก็ทำมันทันครับ ก่อนอื่นนะครับพี่ขอเล่าย้อนอดีตของพี่ตอนสมัยที่พี่เนี่ยยังเป็นม.ปลายอยู่ครับตอนนั้นเนี่ยพี่ก็มาเริ่มอ่านหนังสือเริ่มฟิตจริงๆเนี่ยตอนม.6 ครับปิดเทอมขึ้นม.6 ตอนม.4 ม.5 เนี่ยนะพี่ก็ยังเล่นๆอยู่ครับเรียนเล่นๆก็ยังไม่เคยเรียนกวดวิชาเรียนพิเศษก็เรียนกับครูที่โรงเรียนแค่นั้นนะครับก็ยังไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรมากมาย จนอยู่มาวันหนึ่งครับพี่ก็มาเห็นเพื่อนของพี่เนี่ยสอบติดครับเริ่มมีบางคนเนี่ยติดมหาลัยกันแล้ว พี่ก็อยากที่จะติดบ้างนะประกอบกับว่าตอนนั้นเนี่ยนะพี่เคยไปสอบกับเพื่อนๆอีก 3 คนนะครับปรากฏว่าเพื่อนๆเนี่ยสอบติดกันทุกคนเลย ปรากฏว่ามีพี่คนเดียวเนี่ยยังไม่ติด ตอนนั้นพี่ก็เริ่มเครียดครับว่าเอ๊ะเราจะอ่านหนังสือทันไหมต้องทำยังไงดีเนาะจึงจะอยากติดเหมือนเพื่อนบ้างครับหลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็เลยตัดสินใจครับขอเงินป๊ากับแม่นะครับไปเรียนพิเศษเรียนกวดวิชา ตอนนั้นช่วงปิดเทอมที่จะขึ้นม.6 พี่ก็ยอมไปอยู่หอกับเพื่อนๆเลยเพื่อไปเรียนกวดวิชาตลอดระยะเวลา 2 เดือนทุกคนครับแล้วปรากฏว่าพอพี่ไปเรียนกวดวิชาเนี่ยพี่สามารถทำโจทย์ได้เยอะขึ้นนะครับตอนนั้นเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนว่าพี่ตัดสินใจเอาจริงกับมันมากๆนะครับตัดสินใจว่าจะต้องเรียนตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด เพื่อจะได้คุ้มกับเงินที่ป๊ากับแม่เนี่ยให้เรามานะครับแล้วสุดท้ายครับทุกคนพี่ก็สอบติดนะครับในคณะนะครับที่พี่ต้องการจะเรียนแต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่ติดคณะเทคนิคการแพทย์ก่อน แต่ว่าพี่ก็ไม่ได้อยากเรียนหรอกพี่ก็สมัครไปตามเพื่อนๆนะครับสอบติดเทคนิคการแพทย์ปุ๊บสาขารังสีนะครับพี่ก็เลยสอบติดวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เหมือนที่พี่ตั้งใจนะครับพี่ย้ำว่าพี่ไม่ได้คนเก่งอะไรนะ แต่อาศัยความลับที่พี่จะบอกน้องเนี่ย3ข้อเนี้ยซึ่งก็ไม่ใช่มีแต่ตัวพี่นะครับที่ได้รับผลลัพธ์น้องๆคนอื่นที่พี่บอกที่เขาเรียนกับพี่เนี่ยพอพี่ได้ให้คำปรึกษาเขาหรือน้องๆที่มาถามพี่เนี่ยพี่ก็บอก 3 ความลับอันนี้ไปเขาก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นน้องคอปเตอร์นะเขาลงเรียนคณิตศาสตร์กับพี่เป็นคอร์ส private นะครับเขาก็ได้คะแนน top ของห้องนะครับหรือจะเป็นน้องฟิล์มนะครับที่ลงเรียนคอร์สตรีโกณมิตินะครับเขาก็เอาเทคนิคเอา 3 ความลับเนี่ยไปใช้จนเขาเนี่ยได้คะแนน top เหมือนกันนะครับซึ่งน้องๆทุกคนเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดน้องๆเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเก็บวิชาคณิตศาสตร์อย่างไร น้องลองเอา 3 ความลับเนี่ยของพี่ไปใช้ครับ ความลับข้อที่1นะครับนั่นก็คือน้องเนี่ยต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับว่าน้องเนี่ยอยากจะเข้าคณะอะไร เป้าหมายของน้องต้องชัดเจน และน้องต้องอยากที่จะเข้าต้องการเรียนไม่ใช่แค่อยากด้วยต้องการเรียนคณะนั้นเนี่ยอย่างจริงจังแล้วน้องเริ่มมาวางแผนเลยครับตอนนั้นเนี่ยพี่ก็เอาปฏิทินเนี่ยมา list เลยว่าวันนี้จะอ่านเรื่องอะไรวิชาไหนวางแผนเลยครับมีวินัยกับตัวเองมุ่งมั่นให้เต็มที่ครับและที่สำคัญก็คือน้องต้องทำมันด้วย ความที่มันเชื่อว่าน้องเนี่ยจะทำได้ ความเชื่อนี่สำคัญมากๆ น้องต้องเชื่อก่อนครับว่าตัวเองเนี่ยทำได้และสอบติดได้ครับ ความลับข้อที่2นะครับนั่นก็คือนะครับพื้นฐานของน้องเนี่ยต้องแน่นต้องดีก่อน วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆดีๆ น้องจะไปทำโจทย์ยากๆได้เลยใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับคือน้องเนี่ยต้องมีพื้นฐานที่ดีอย่างเช่นเนื้อหาตอนม.4 เนี่ยเรื่องเซตเรื่องระบบจำนวนจริงเรื่องฟังก์ชันครับก็ล้วนเป็นอะไรครับเป็นพื้นฐานที่เรียนต่อยอดในเรื่องของม.5 ม.6 ฉะนั้นน้องควรให้เก็บเนื้อหาพื้นฐานเนี่ยให้แม่นก่อนนะครับและที่สำคัญก็คือบางคนเนี่ยเขาไปเจาะเอาข้อสอบที่มันเป็นประยุกต์ยากๆเนี่ยน้องก็จะไม่เข้าใจนะครับหรือเข้าใจน้องก็อาจจะไม่ได้เข้าใจทั้งหมดไม่ได้ทำได้อย่างดีไม่ได้เข้าใจอย่างละเอียดนะครับฉะนั้นน้องเนี่ยต้องมีพื้นฐานต้องดีก่อนโอเคไหม ความลับข้อที่3ก็คือน้องเนี่ยต้องฝึกทำโจทย์เยอะๆครับหรือทำข้อสอบย้อนหลังนั่นเองเนาะซึ่งข้อสอบย้อนหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็น pat1 Onet หรือวิชาสามัญเนี่ยมันมีหลายข้อเลยมีน่าจะเกือบพันข้อใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องไม่มีคนให้คำปรึกษาหรือให้คนแนะนำเนี่ยน้องก็จะเสียเวลาในการทำคล้ายๆว่าเราเหมือนเราหว่านแห น้องเหมือนเราหว่านแหแล้วเราไม่รู้ว่าเราเป้าหมายเราคืออันไหนจุดที่เราต้องการจะเน้นนั่นคืออะไรใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยจากประสบการณ์สอนของพี่นะพี่ก็จะเอาข้อสอบแต่ละปีนะครับมา list ว่าเรื่องนี้นะครับออกหัวข้ออะไรบ้างนะครับแล้วมีจุดหลอกตรงไหนบ้างที่มันออกซ้ำๆบ่อยๆแล้วพี่ก็จะแนะน้องว่าน้องควรจะอ่านตรงนี้ควรจะฝึกสูตรนี้ควรจะทำแบบนี้นะครับเช่นน้องนัทครับทุกคนครับน้องนัทเนี่ยเขาเป็นเด็กซิ่วนะครับที่เขาเนี่ยกำลังจะเข้าแพทย์ปีนี้ปี64นะครับเขาก็เอาเทคนิคของพี่ไปใช้จากตอนแรกเนี่ยที่เขาเนี่ยนะครับไม่ได้รู้ว่าวิธีการทำโจทย์เลขให้เร็วหรือว่าวิธีการเก็บวิชาคณิตเนี่ยจะเก็บยังไงจนปัจจุบันตอนนี้ครับเขาก็สามารถทำข้อสอบวิชาสามัญเนี่ยได้อย่างสบายๆเลยนะครับทำให้ตัวเองชิวๆครับและเขาก็ advance ต่อไปทำข้อสอบ pat1 ครับซึ่งข้อสอบ pat1 ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เรียนกับพี่ทุกคนเนี่ยพี่ก็จะแนะวิธีหรือว่าเทคนิคในการมองโจทย์ให้ง่ายขึ้นทุกคนเลยนะครับหรือน้องพลับครับน้องพลับเนี่ยเขามาเรียนคอร์สแคลคูลัสกับพี่จากเดิมเนี่ยที่เขาไม่รู้ว่าโจทย์แคลคูลัสเนี่ยต้องเริ่มทำยังไงจนตอนนี้ครับเขาก็มองโจทย์แคลคูลัสเนี่ยเป็นของง่ายของเขาเลยนะครับซึ่งน้องๆทุกคนเนี่ยสามารถเอาความลับเนี้ยไปใช้ได้ไม่ใช่แต่น้องเฉพาะที่คนที่เรียนคอร์สกับพี่นะครับน้องที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับหรือน้องที่รู้ความลับเนี้ยน้องสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับรับรองว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวน้องมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับหรือถ้าน้องคนไหนอยากสนใจที่จะมาลงคอร์สกับพี่น้องก็สามารถทัก inbox ครับเพื่อไปคุยกับแอดมินเพื่อเลือกคอร์สที่น้องสนใจได้เลยเนาะหรือถ้าเกิดน้องยังไม่พร้อมมาลุยกับพี่ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ก็มีกลุ่มติวฟรีเนาะก็ไปเรียนเนื้อหาบทเรียนของพี่ได้นะครับหรือดูในคลิปในเพจก็ได้ครับที่พี่ลงทุกวันเลยนะครับถ้าน้องยังไม่สะดวกอีกก็ดูใน YouTube เลยครับไปเลือกดูเลยว่าน้องอยากดูเรื่องไหนอยากเรียนเรื่องไหนเนาะแถมมีชีตให้ด้วยครับทุกคนเท่านี้นะครับมันก็ช่วยน้องเนี่ยได้มากในระดับหนึ่งแล้วนะครับและถ้าน้องคนไหนนะครับพร้อมที่จะมาลุยกับพี่นะครับพี่ก็เชื่อว่า น้องเนี่ยจะไม่เสียใจเลยนะครับที่มาลงเรียนกับพี่นะครับรับรองครับว่าน้องเนี่ยจะเปลี่ยนครับจากคนที่ไม่รู้นะครับเปลี่ยนเป็นคนที่รู้ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนครับและพี่ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับว่าถ้าน้องเนี่ยต้องการติวเตอร์ที่เก่งที่สุดพี่อาจจะเป็นให้น้องไม่ได้แต่ถ้าน้องต้องการติวเตอร์ที่พร้อมจะสู้ไปกับน้องครับพร้อมที่จะให้กำลังใจพร้อมที่จะให้พลังบวกเนาะพี่ว่าพี่เป็นคนนั้นได้สบายมากครับแล้วพบกันนะครับ